สวัสดีครับ ผมคือมาร์คสักกับเบือขวัญใจชาว Facebook นะครับ คือเรื่องที่ผมอยากจะมาบ่นในวันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook โดยตรงนะครับ ใช่ครับพวกคุณทุกคนรู้ดีว่าเวลาใครถามว่าทำไม Facebook วันนี้มันช้าจัง หรือว่าทำไม Facebook มันเข้าไม่ได้ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงต้องมาลงที่ผมอย่างแรก เพื่อนของคุณที่โดนถามไปก็จะตอบคุณว่า อ๋อ สงสัยมาร์คคงจะไปตีหลีหรือไม่ก็ชักว่าวอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับ บางทีผมก็นั่งดูดกัญชาหรือไม่ก็นั่งดูอนิเมะที่ผมโหลดมาดองไว้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเรื่องผ่าพิภพไททันเนี่ยนะครับผมกำลังติดงอมแงมเลยนะครับเนี่ยดูไม่ได้สัก 5-6 ตอนกันแล้วอย่าเพิ่ง LC เลยนะครับ กูขอดูซับไทยให้จบก่อน และเท่าที่ผมสำรวจมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีอันดับผู้ใช้ Facebook มากมายเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ใช้ Facebook ส่วนมากก็จะมีทุกเพศทุกวัยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือว่าหญิงไม่กระทั่งเด็กเฮอหมอยก็มีนะครับ โดยทั่วไปแล้วการใช้งานของพวกเขาก็จะมีไว้ระบายอารมณ์ต่างๆ ทั้งเรื่องอกหักรักคุดโดนตุ๊ดหลอกฟันตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตก ให้คางคกกัดให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมือบาดนิ้วบาดแขนบาดขาสิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอโจ๊ะโจ๊ะนะครับ บางทีเขาก็อาจจะมีไว้ปฏิญาณตนอะไรสักอย่าง เช่นเขาอาจจะโพสต์ไว้ว่าฉันจะตั้งใจลดความอ้วนอย่างจริงจังแล้วนะ ใช่ครับ พออีก 2 ปีผ่านมา กูก็ยังเห็นมึงอ้วนเหมือนเดิมเลยอะคือมึงต้องการอะไรจากสังคมแล้วเราช่วยอะไรพวกเขาได้บ้าง และนอกจากนั้นนะครับยังมีพวกหางานหรือแท็กโฆษณาครีมบำรุงผิวพรรณอะไรต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเกิดความรำคาญขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกนะครับประมาณว่าอกฟูรูฟิตภายใน1อาทิตย์กูระเบิดชีวิตคนที่ซื้อก็ไม่เคยจะคิดยายเพื่อนกูซื้อมากินนมก็ยันไม่ตั้งเต้าเขาอายุ 80 ถ้ารูฟิตแล้วใครจะเด้าไร้สิวไร้ฝ้ากากเกลื่อนหน้าใสถ้าใช้แล้วหน้าเหลืองค่อยหาเงินไปฟอกไตอาหารเสริมก็ต้องซื้อบวกกับครีมอีกเกือบหมื่นแป้งเด็กไม่เกิดผื่นไม่กี่บาทก็ขาวได้เพิ่มพลังองคชาตเพิ่มขนาดของผู้ชายที่กูมีแค่นี้ก็เห็นมึงร้องจะเป็นจะตายสำหรับมึงคงยังไม่พอเพราะกูรู้มึงอยากขายตกลงนี่มึงอยากเห็นคนไทยเนี่ยหมดรูปพังกันใช่ไหม
ไอ้เหี้ย กูฟังไม่ทัน นี่มึงจะรีบแรปไปไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวกูขออ้วกก่อนกูฟังแรปไม่ทันกูมึน เอาละช้าๆแล้วก็ชัดๆนะ รอเรือเป็นรอเรือ รอริงเป็นรอริง
เอ้าทำไมลอลิงกระดกลิ้น
เอ้าก็เรือนั่งอยู่ในริงไง
เขามีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นกันแบบเนี้ย
สตันเลยกู
กูบอกให้ออกแบ็คคิงบาร์ไงสัตว์ เขาเรื่องกันต่อเลย คุณคิดเห็นยังไงกับพวกที่ชอบส่งพวกแอปพลิเคชันชวนเล่นเกมมาใน Facebook บ้างนะครับ
ผมจำได้แม่นเลยว่าอินนี่เนี่ยเคยส่งเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูมาให้ผม
นั่นไง กูก็โดนอีนี่ส่งมาเหมือนกัน มึงนี่เอง
คือฉันชอบขโมยหมูของฟาร์มชาวบ้านเขานะคะ ไม่รู้ทำไมแต่พอเวลาขโมยแล้วมันก็มีความสุขนะคะ ผมก็ว่าอยู่ว่าหมูเลี้ยงกวางของผมนั้นหายไปไหน อีดอกนี่นี่เองอีเหี้ย พ่อเธอตัวเย็น พ่อมึง HP หมด
พ่อมึงตายนั่นแหละ แหมอ้อมค้อมจริงๆเลยเอาต่อต่อ
จริงๆผมค่อนข้างที่จะสุภาพต่อสุภาพสตรีนะครับ แล้วก็เวลาผมเจอผู้หญิงสวยๆบน Facebook เนี่ยนะครับ ผมจะเข้าไปทักทายอย่างมีมารยาทแล้วก็ถามเขาดีๆว่าเด้าได้ไหมนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเธอถึงปฏิเสธผมอย่างไม่ใยดีทั้งๆที่ผมเนี่ยนะฮะทั้งแก่สปอร์ตใจดีกทมด้วยนะครับ แล้วก็เรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่เซ็กมีสลึงพึงประจบให้ครบบาท มี10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลัง มี300ฟาดกะหรี่จนหีพัง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนที่ไหนที่ไหน ขอต่อกันเลยนะครับคุณมาร์ค คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพวกที่ชอบคอมเมนต์ว่ากูเม้นแรกเม้นสองเม้นสามอะไรเนี่ย หรือการจัดประเพณีวิ่งควายเนี่ยว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆ ชื่อผมเนี่ยนะครับต้องอ่านว่า Mark และคนที่เรียกผมว่า Mark ก็คือ Daddy แต่เขากลับไป the United States of America กับพวก Machinery แล้ว
กูตึ๊บเลยวะ
ผมก็เคยเห็นแบบนี้มาบ้างแล้วนะครับ การแย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามหรือที่เขาเรียกว่าประเพณีวิ่งควายไทยเนี่ยนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะจริงๆก็การที่ได้ที่หนึ่งมาเนี่ยไปก็ไม่ได้ทำให้หามของพ่อคุณใหญ่ขึ้นมา หรือว่าควยพ่อมึงมีปีกหรอกนะครับซึ่งบางทีแล้วเราอาจจะเห็นคนที่ออกมาแสดงความเสียใจที่ไม่ได้เม้นแรกอย่างลึกซึ้ง และก็ยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่น นี่กูพลาดเม้นแรกหรือเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดูผม ขอขอบคุณไอแดงที่คอยวิ่งคาบกระดูก ขอขอบคุณผู้เดชอุดมที่ทำเพื่อขาย แล้วก็อีกเรื่องนะครับ คือมีวันหนึ่งเนี่ยขณะที่ผมกำลังส่องเพจสมาคมนิยมสาวแรดอยู่เนี่ยฮะหรือว่าสมาคมนิยมเด็กโลลิคอนคุกอะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งทักในแชทผมมานะครับเขาบอกว่าช่วยไปไลค์รูปให้หน่อย ผมก็ได้แต่ไม่เข้าใจนะครับว่าไลค์เนี่ยมันแดกได้หรืออะไรยังไง และจากนั้นผมก็คลิกตามเข้าไปดู หนังหน้านี่ยังกับปลวกอวกาศเลยนะครับพร้อมกับคำอธิบายใต้รูปว่า อุ้ยตายแล้ว ช่วงนี้หน้าโทรมจังเลยค่ะ อิอิแค่นั้นล่ะครับ ผมก็คอมเมนต์ต่อไปว่า โทรมจริงๆ ไม่ต่างกับปลาไหลแดกแฟบ เท่านั้นล่ะครับ ผมโดนด่าโดนว่าอะไรต่างๆ นานา คือมึงต้องการอะไรจากสังคมอีช้างเผือก พ่อมึงนอนอยู่ในโรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหรอครับเพราะคือผมหมายถึงว่าพ่อมึงตายนะครับคงรู้ๆกันอยู่นะครับ โอ้อีสัตว์ดัดจริตคิดว่าสวย หน้าเหมือนควยตัวเหมือนเขียดเกียดชิบหาย กูมองนิดมองหน่อยทำเป็นอาย กูไม่หมายมึงหรอกอีดอกทอง นึกว่าสวยนักหรออีเปรต ยังเกษตรซากศพในสุสานใช้ไม่ง้อรักมึงดอกอีสันดาน อีกไม่นานมึงก็แก่เหมือนแม่มึง ผู้หญิงมีมากมายเหมือนฝูงลิง จะจีบทิ้งจีบขว้างก็ย่อมได้ เรารักเขาเขาไม่รักไม่เป็นไร อย่าเสียใจเพื่อนเอ๋ยกระเทยมี มันก็เปรียบเสมือนอันคนเราไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวาสใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน แต่เมื่อถึงคราวตายก็ต้องวายชีวาวัน ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตาย ผมอาจจะหยาบคายมากเกินไปหน่อยนะครับโกเมน